บทที่ 36 ปลัดอำเภอ ชั้นเพลแล้ว พระบัวเหียวก็กลับมาที่กุฏิท่านพระครูอีก ข้าราชการหนุ่ม อายุประมาณไม่เกิน30นั่งรออยู่ ท่านเดาได้ว่าบุรุษผู้นี้จะต้องเป็นข้าราชการ เพราะเขาสวมชุดกากี และมีบั้งติดอยู่บนบ่าทั้งสองข้าง เขากราบท่าน3 ครั้ง และทักขึ้นว่า หลวงพี่อยู่วัดนี้ หรือมาจากที่อื่นครับ อาตมาอยู่วัดนี้ และโยมมาจากไหนล่ะ ผมมาจากอำเภอสองพี่น้องครับ แต่บ้านเดิมอยู่ที่นี่ แล้วก็คุ้นเคยกับหลวงพ่อมานาน และโยมไปทำอะไรอยู่ที่นั่นล่ะ ที่อำเภออะไรนะ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ผมเป็นปลัดอำเภออยู่ที่นั่น อ๋อ เถ้าแก่เสงเสร็จจากรับประทานอาหาร ก็เดินเข้ามานั่งพร้อมโชเฟอร์แท็กซี่ คนทั้งสองกราบพระบัวเหียว3 ครั้ง พระหนุ่มจึงถือโอกาสแนะนำบุคคลทั้งสามให้รู้จักกัน ทราบว่าชายหนุ่มเป็นปลัดอำเภอ เถ้าแก่เสงจึงพูดถึงลูกเขย ลูกเขยผมเป็นผู้ราชการจังหวัดนี้ คุณเคยได้ยินชื่อไหม เขาบอกชื่อคนเป็นสามีของลูกสาว ปลัดหนุ่มจึงว่า ครับ ท่านเคยเป็นผู้บังคับบัญชาของผม คุณนายดวงสุดาเป็นบุตรสาวของท่านเหรือครับ ถูกแล้ว ก็หนูดวงสุดานี่แหละ ที่พาผมมารู้จักกับหลวงพ่อ แล้วผมก็ได้มาปฏิบัติกรรมฐานที่นี่ โยมเท่าแก่ปฏิบัติได้ก้าวหน้ามากนะโยมปลัด พระบัวเหียวบอกข้าราชการหนุ่ม เพราะต้องการจะยกย่องลูกศิษย์ ท่านคิดว่าปลัดหนุ่มคงจะคุ้นเคยกับการปฏิบัติกรรมฐาน เนื่องจากเป็นคนถิ่นนี้ และรู้จักท่านพระครูมานาน ท่านไม่รู้เลยว่า บุคคลผู้นี้อยู่ในประเภทใกล้เกลือ กินด่าง โยมปลัดคงปฏิบัติได้สูงแล้วใช่ไหม ท่านถามอีก หลวงพี่หมายถึงอะไรครับ คนถูกถามไม่เข้าใจ อาตมาหมายถึงการปฏิบัติธรรม โยมปลัดเคยใกล้ชิดหลวงพ่อคงปฏิบัติได้ไกลแล้วใช่ไหม เปล่าเลยครับหลวงพี่ บอกตามตรงว่า ผมไม่สนใจเรื่องอย่างนี้ มันสนุกซิที่ไหนล่ะครับ กรรมฐานน่ะ เมื่อเขาตอบมาอย่างนี้ พระบัวเหียวจึงไม่ซักถามอะไรอีก ด้วยเกรงว่าจะไม่เป็นที่สบอารมณ์ของผู้ถูกถาม พอดีกับท่านพระครูลงมาจากกุฏิชั้นบน ผู้ที่นั่งรออยู่จึงทำความเคารพด้วยการกราบ3 ครั้ง เจริญพร โยมปลัดมายังไง ท่านเจ้าของกุฏิทัก ผมจะมาขอให้หลวงพ่อช่วยดูฤกษ์แต่งงานครับ ปลัดหนุ่มตอบ เจ้าสาวเขาเป็นใครล่ะ ท่านถาม ปลัดวัย30ตอบว่า เป็นนางเอกลิเกครับหลวงพ่อ น้ำเสียงมีแววภูมิใจในหญิงที่ตนจะแต่งงานด้วย ท่านพระครูเห็นไม่เข้าเรื่อง คนเป็นปลัดอำเภอจะไปแต่งงานกับนางเอกลิเก มันจะเป็นไปได้อย่างไร หรือว่าสองคนนี้เป็นคู่เวรคู่กรรมกันมา ครั้นใช้เห็นหนอ เข้าตรวจสอบก็ได้รู้ว่า คนคู่นี้ไปกันไม่ได้ และจะอยู่กันชนิดหม้อข้าวไม่ทันจะดำ ก็จะต้องเลิกร้างกัน จึงพูดขึ้นว่า โยมคิดยังไงถึงจะไปแต่งงานกับนางเอกลิเกล่ะ อาตมาว่ามันไม่คู่ควรกัน ไม่มีอะไรเหมาะสมกันเลย ปลัดหนุ่มรู้สึกขัดเคืองในคำพูดของท่าน เขากำลังหลงสตรีผู้นั้นจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น จึงบอกท่านพระครูว่า โธ่หลวงพ่อครับ ก็เรารักกัน เขาสวยมากนะครับหลวงพ่อ รูปร่างหน้าตาสวย รำก็สวย เสียงก็เพราะ หนุ่มๆรุมจีบกันเป็นพรวน แต่เขาก็ไม่เลือกใครนอกจากผม นั่นแหละ เพราะอย่างนี้แหละ ที่จะทำให้อยู่กันไม่ได้ พอแต่งงานกันแล้ว โยมก็จะหึง ไม่ให้เขาไปเล่นลิเก ตอนแรกเขาก็เชื่อ แต่พออยู่ไปอยู่ไปเขาก็จะเบื่อ ก็จะหนีไปเล่นลิเกอีก แล้วก็จะทะเลาะกัน ในที่สุดก็ต้องเลิกกัน อย่าแต่งเลย เชื่ออาตมาเถอะ คนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่โยมหรอก อาตมาเห็นกฎแห่งกรรมของโยมแล้ว คนที่จะมาร่วมชีวิตกับโยมต้องเป็นอาจารย์ แต่ผมปักใจเสียแล้วนี่ครับหลวงพ่อ ผมรักผู้หญิงคนนี้ แล้วก็จะแต่งงานกับเธอให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ปลัดหนุ่มยืนยันอย่างหนักแน่น เขาเข้าใจว่า ความหลงเป็นความรัก แปลว่าโยมไม่เชื่อที่อาตมาพูดใช่ไหม อย่าแต่งเลยนะอาตมาขอร้อง อาตมาหวังดีด้วยใจจริง ท่านพระครูพยายามทัดทาน ผมก็ขอร้องหลวงพ่อเหมือนกัน ว่าโปรดอย่าห้ามผมเลย ผมคงไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต ถ้าไม่ได้แต่งงานกับเธอ คนถูกศรรักปักอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจโยมเถอะ กรรมของใครก็ของคนนั้น อาตมาก็ไม่พยายามช่วยแล้ว ในเมื่อโยมไม่เชื่อก็ไม่ว่ากัน แต่แช่ให้อาตมาหาฤกษ์ให้นั้นน่ะ อาตมาทำไม่ได้ เพราะเห็นอยู่ว่าอะไรเป็นอะไร ต้องขอโทษด้วยที่ไม่อาจทำให้โยมสมความมุ่งมา่ปรารถนา ได้ยินดังนั้น หนุ่มวัย30ก็หมดความอดทน เขาพูดออกมาด้วยความโกรธว่า ผมเสียใจครับหลวงพ่อ เสียใจที่หลงนับถือหลวงพ่อมาช้านาน เรื่องแค่นี้หลวงพ่อก็ช่วยผมไม่ได้ มิหนำซ้ำยังพูดให้เสียกำลังใจอีก เอาละ ผมขอประกาศณที่นี้ว่า นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผมจะเลิกเคารพนับถือหลวงพ่อ และจะไม่มาเหยียบที่วัดนี้อีก แล้วก็ผลุนพลันออกไปโดยไม่ล่ำลา ท่านพระครูไม่พูดว่าอะไร ไม่โกรธไม่ขึงบุรุษนั้น เพราะรู้อยู่ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เสียดายนะครับ หน้าตาดีๆ ตำแหน่งหน้าที่ก็ดี แต่กิริยาที่แสดงออกมาไม่ดีเลยสักนิด โชเฟอร์แท็กซี่วิจารณ์ ช่างเขาเถอะโยม เขาทำกรรมมาอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ ในเมื่ออาตมาบอกให้แล้วเขาก็ไม่ยอมแก้ไข อาตมาก็ช่วยเขาไม่ได้ กรรมบางอย่างมันก็แก้ไขได้ แต่เขาไม่ยอมแก้ ผมเคยคิดนะครับหลวงพ่อ โชเฟอร์แท็กซี่พูด เคยคิดว่ากรรมนั้นแก้ไม่ได้ อย่างคนที่เป็นโจรก็ต้องเป็นโจรไปตลอด เพราะเขาเกิดฤกษ์ดาวโจร แต่เดี๋ยวนี้ผมรู้ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป เขาลังเลใจนิดนึง และจะพูดต่อไปดีหรือไม่ ต่อเมื่อนึกได้ว่าคนชั่วที่กลับตัวเป็นคนดี นั้นน่าสรรเสริญ จึงตัดสินใจว่าต้องพูด อย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนก็หากินในทางทุจริต แต่ก็มากลับตัวกลับใจได้เพราะเถ้าแก่ เดี๋ยวนี้ผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าผมเป็นคนดี อย่างน้อยก็ไม่เบียดเบียนใคร และผมก็รู้สึกว่าผมมีความสุขกายสบายใจกว่าแต่ก่อนมาก เพราะละชั่วได้ อย่างนั้นหรือ อาตมาขออนุโมทนา ขอประทานโทษ เมื่อก่อนโยมมีอาชีพอะไรล่ะ ก็ไม่มีอาชีพเป็นหลักฐานหรอกครับ ผมชอบเล่นการพนัน แล้วก็มีหนี้สินล้นพ้นตัว เถ้าแก่ก็เป็นเจ้าหนี้ผม พอแกทวงมากๆเข้า ผมเลยรวบรวมสมัครพรรคพวกไปปล้นบ้านแก ใจคอผมโหดเหี้ยมมาก เพราะผมตั้งใจจะฆ่าแกกับเมียเพื่อ ปลดหนี้ แต่ไม่ทราบเพราะอะไร ผมยิงแกไม่ออกครับ แกกับเมียกำลังนั่งหลับตาอยู่ ผมก็ยิงใส่เลย รัวปืน M16 เข้าใส่ แต่ยิงไม่ออก ในที่สุดผมก็ถูกจับได้ ก็ติดคุกอยู่เกือบ3 เดือน เพราะเฒ่าแก่อ้างว่าจำหน้าคนร้ายไม่ได้ ที่จริงผมรู้ว่าแกจำผมได้ ผมรู้สึกซาบซึ้งน้ำใจของแก จึงตั้งสัจจะว่าจะเลิกทำชั่ว และผมก็เลิกได้จริงๆครับ คนเล่ามีน้ำใสๆคลอหน่วยตา เพราะซาบซึ้ง ท่านพระครูพูดปลอบใจเขาว่า เอาเถอะหมดเคราะห์หมดโศกแล้ว ต่อไปนี้ชีวิตโยมจะพบกับความเจริญรุ่งเรือง อาตมาขออวยชัยให้พร ชายวัย40เศษกราบท่าน3 ครั้งด้วยความพอใจในพรที่ท่านให้ ผมเป็นหนี้บุญคุณเท่าแก่มากเลยครับ เพราะถ้าแกเอาผมเข้าคุก ผมก็ไม่มีวันที่จะกลับเนื้อกลับตัวได้ นี่ผมตั้งใจจะรับใช้เท่าแก่ เท่าที่เวลาและโอกาสจะอำนวย นายสุขเขาดีกับผมมากครับหลวงพ่อ นี่เขาก็จะไม่ยอมเอาเงิน ผมต้องขอร้องเขาอยู่นานกว่าจะตกลงกันได้ เท่าแก่เสงยกย่องคนที่กลับตัวกลับใจได้ เพราะเท่าแก่ดีกับผมก่อนนะครับหลวงพ่อ ผมก็เลยตอบแทนความดีแก แต่แกไม่ยอมรับ ขนาดผมคิดแค่ค่าน้ำมัน200แกก็แถมให้อีก100เป็น300นายสุขเล่า สรุปว่า โยมดีทั้งสองคนนั่นแหละ คนดีก็ต้องคบกับคนดี เธอเห็นด้วยไหมบัวเหียว เห็นด้วยครับ พระหนุ่มรับคำแล้วถามขึ้นว่า หลวงพ่อครับ ผมรู้สึกว่าคนที่มาวัดนี้ มีทั้งคนไทยคนจีน คนไทยนั่นน่ะ มักมาหาให้หลวงพ่อช่วยดับร้อนผ่อนทุกข์ และก็มักจะไม่เอากรรมฐาน บางคนรู้จักหลวงพ่อมานาน แต่กลับไม่เคยปฏิบัติธรรม ยกตัวอย่างเช่นในขำ หรือว่าปลัดอำเภอคนนี้ ยกตัวอย่างเช่น นายขำหรือว่าปลัดอำเภอคนเมื่อกี้ และตัวผมก็มีความรู้สึกว่า หลวงพ่อรักคนจีนมากกว่าคนไทย เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ เธอหาว่าฉันลำเอียงว่างั้นเถอะ ก็หลวงพ่อลำเอียงหรือเปล่าล่ะครับ ลูกศิษย์ยั่ว ฉันคิดว่าฉันไม่ได้ลำเอียง ใครปฏิบัติดีฉันก็อนุโมทนากับเขา ส่วนคนที่ไม่ดีฉันก็สงสารเขา และมันมีหน้าแปลกอย่างที่เธอว่านั่นแหละ คือคนที่ปฏิบัติดีนั้นมักจะเป็นคนจีน อาตมารักคนจีนมากนะโยมเท่าแก่ อยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ท่านถามเท่าแก่เสง อยากทราบครับ หากไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป ผมอยากให้หลวงพ่อเล่าให้ฟังครับ บุรุษวัยเลย70พูดอย่างเกรงใจ ท่านพระครูจึงเล่าว่า ที่อาตมารักคนจีนมาก เพราะชอบที่เขาขยันทำมาหากินประการหนึ่ง อีกประการหนึ่ง เพราะอาตมาทำเวรทำกรรมกับคนจีนมาหลายสมัย ที่เป็นเด็กๆก็เลยต้องมารักเขาเป็นการใช้กรรม แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า ฉันเกลียดคนไทยหรอกนะบัวเหียว เธออย่าเข้าใจผิด ครับ ผมเข้าใจถูกต้องแล้ว แล้วก็รู้ด้วยว่าหลวงพ่อไม่เกลียดคนยวนเหมือนกัน พระบัวเหียวเย้า ตอนเด็กๆหลวงพ่อทำกรรมอะไรไว้กับคนจีนเหรอครับ นายสุขถาม มากมายหลายประการเชียวละโยม สมัยเด็กๆอาตมาชอบทดสอบความอดทนของเขา ทดสอบยังไงครับ ก็แกล้งต่อราคาเวลาซื้อของ อย่างตาแปะคนหนึ่ง แกขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาด อาตมาก็แกล้งต่อ แกก็ไม่โมโห ถ้าเป็นร้านคนไทยรับรองถูกด่า และก็ถูกตะเพิดออกมาจากร้านแน่ เพราะคนไทยเขายิง แล้วก็ไม่มีความอดทน ร้านคนไทยเขามักจะมีนางกวักประจำอยู่หน้าร้าน แต่กลับขายไม่ดี ร้านคนจีนไม่ต้องมีนางกวัก แต่ก็ขายดิบขายดีจนหยิบไม่ทัน โยมเชื่อไหม สินค้าอย่างเดียวกัน ถ้าร้านคนไทยขาย5 บาท ร้านคนจีนจะขาย6 บาท คนซื้อเขาก็รู้ แต่ก็ยังอุตส่าห์ไปซื้อร้านคนจีน ร้านคนไทยขนาดมีนางกวักด้วย ขายถูกกว่าด้วย แต่คนกลับไม่ซื้อ แปลกไหมล่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ พระบัวเหียวถาม ก็คนจีนเขายิ้มแย้มแจ่มใส ส่วนคนไทย หน้าเหมือนนางกวัก ใครจะเข้าร้าน นายสุขกับเฒ่าแก่เสงหัวเราะชอบใจ เพราะท่านพระครูทำท่าประกอบการเล่าด้วย ทีนี้ตาแปะที่ขายเสื้อผ้าเนี่ย แกก็ถูกอาตมาแกล้งอยู่บ่อยๆ แต่แกก็เอาตัวรอดได้ทุกที อย่างที่อาตมาซื้อเสื้อไปวันนี้ พอรุ่งเช้าก็เอามาเปลี่ยน บอกตาแปะขอเปลี่ยนเสื้อหน่อย ใส่ไม่ได้มันครับ ตาแปะแกก็ว่า ท่านเลียนเสียงคนจีน ไม่เป็นลายไม่เป็นลาย เสื้ออ้วซักเหลียวก็ยึกลาย อาตมาก็ต้องกลับบ้านเพราะแกไม่ยอมเปลี่ยนให้ พอรุ่งเช้าก็มาใหม่ บอกว่าตาแปะอ้วขอเปลี่ยนเสื้อหน่อย แกก็ถามว่า เปลี่ยนทางไม้ อาตมาก็บอกว่ามันหลวม แกก็ว่าไม่เป็นลาย ไม่เป็นลาย เสื้อล้างอ้ว ซักเหลียวก็หกลาย ตกลงแกก็ไม่ยอมให้เปลี่ยน อาตมาหมดปัญญาที่จะพูดกับแก ท่านหยุดเว้นระยะนิดหนึ่ง แล้วก็เล่าต่อว่า สมัยสงครามโลกครั้งที่สองพวกคนต่างด้าว จะถูกไล่ออกจากเขตที่มีทหารเจ๊กบกแกก็ถูกไล่มาจากอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี มาอาศัยอยู่ปากบาง แกก็เที่ยวซื้อขวดซื้อโลหะจากชาวบ้านไปขาย บางทีก็เอาขนมข้าวพองมาแลก อาตมาตอนนั้นอายุ11หรือว่า12นี่แหละ ก็ชอบขโมยข้าวพองแกมากิน แล้วก็ด่าแกว่า ไอ้เจ๊กบ้าไอ้เจ๊กบกบ้า บางทีก็ล้อเลียนแกเป็นเพลงว่า เจ๊กบกตกน้ำตาย เมียร้องไห้เสียดายเจ๊กบก แกก็ไม่โกรธ ยิ้มลูกเดียวแกบอกอาตมาว่าอาตี ลือจะลาอ้วก่อนลาไป อ้วไม่กบ แต่อ้วจะเอา ซาตางลือให้ลาย นี่แกว่าของแกอย่างนี้ แล้วได้ไหมครับ เท่าแก่เสงถาม เขากำลังสงสัยเจ๊กบกที่ท่านพระครูพูดนั้น จะเป็นคนเดียวกับน้องชายของเขาหรือไม่ ก็ฟังท่านเล่าจบเสียก่อน ได้สิ ก็เวลาแกไม่เผลอให้อาตมาขโมย อาตมาก็จำต้องซื้อแก แต่กระนั้นก็ซื้อแบบขี้โกง คือขนมข้าวพองแกขายห่อละเฟือง อาตมาก็ทำเป็นซื้อห่อหนึ่ง แต่ที่แท้หยิบมา2 ห่อ ก็โกงแกมาตลอด จนกระทั่งแกเปลี่ยนจาก ขายขวดไปขายหมู อาตมาก็ขโมยหมูแกอีก แล้วเคยถูกแกจับได้ไหมครับ พระบัวเหียวถาม ถ้าถูกจับได้ก็เสียชื่อมหาโจรนะสิ คือตาแป๊ะแกมีเข่งอยู่คู่หนึ่ง และไม้คานของแกก็มีลักษณะคล้ายไม้พองของลูกเสือ แต่ว่าสีดำเมี่ยมเลย แกหาบจนไม้คานเป็นมัน แกก็ตัดหมูออกช่างเป็นกองกอง กองละ1 กิโล ยืนขายอยู่ท่าน้ำ พอแกมัวหยิบหมูให้คนอื่น อาตมาก็ย่องไปข้างหลัง คว้าหมูที่แกเอากองไว้ ก็เอาหนีบลักแร้ แล้วก็โดดน้ำดำมาขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่เป็นบ้านอาตมา เอาหมูไว้ในตู้กับข้าว แล้วก็ดำน้ำไปฟากกระโน้น หวังว่าจะไปเอาอีกสักโล พอขึ้นไปยืนบนท่า แกก็บ่นกับคนซื้อหมูว่าหมูแกหายไปโลหนึ่ง แต่คนซื้อแกก็เห็น ตอนที่อาตมาหยิบและโจรลงน้ำ แต่แกก็พูดเข้าข้างอาตมาว่า หมูมันคงตกลงไปในน้ำ เจ๊กบกแกก็ว่า เป็นไปไม่ลาย ต้องมีคงมาคาโมย ถ้าตกน้ำจริง มันก็ต้องลอย แต่คนนั้นก็พูดอีกว่า มันไม่ลอยหรอก ถ้าเป็นเนื้อหมูมันไม่ลอย เป็นมันหมูถึงจะลอย ตาแป๊ะก็เลยตัดมันให้มากหน่อย ตัดเนื้อน้อยๆ พวกคนซื้อก็เลยได้มันหมูไปมากกว่าเนื้อ เพราะอาตมาเป็นต้นเหตุ แล้วแกเคยแสดงท่าทางสงสัยหลวงพ่อไหมครับ นายสุขถาม แกก็คงสงสัยเหมือนกัน แต่ไม่มีพยานหลักฐาน แกก็เลยเอาผิดอาตมาไม่ได้ อาตมาก็แกล้ง แกสารพัด เจอหน้าทีไรก็ด่าไอ้เจ๊กบ้า ไปไปให้พ้น แกก็ยิ้มบอกว่า ไอ้ตี วังนี้ลือเรียกอัวว่าไอ้เจ๊กบ้า แต่วังหน้าลือจะต้องเรียกอัวว่าเตีย จำไว้นะ อาตมาบอกเรื่องอะไรจะเรียกแก ก็ว่า ต้องเรียก วังหนึ่งลือต้องเรียก เพราะอัวจะมีลูกสาว5 คง ลือจะต้องมาขออัวเรียกเตี่ยเข้าสักวัง นี่แกว่าของแกอย่างนี้ แล้วก็จริงอย่างที่แกว่าเสียด้วย อาตมาต้องยอมเรียกแกว่าเตีย เพื่อชดใช้กรรม หลวงพ่อไปชอบลูกสาวแกเข้าเหรอครับ พระบัวเหียวถาม เปล่าหรอก แต่ลูกสาวแกก็มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ฉันต้องเรียกเจ๊กบกว่าเตีย คือพ่อลูกๆเป็นสาวก็ได้แต่งงานกับคนมีฐานะดี ก็ช่วยเตี่ยทำมาหากินจนร่ำรวยขึ้นเป็นลำดับ กระทั่งมีเงินไปตั้งร้านขายทองอยู่ที่เยาวราช เฒ่าแก่เสงแน่ใจเกือบ 100% ว่า ตาแป๊ะคนที่ท่านพระครูเล่าให้ฟัง นั้นคือน้องชายของเขา ครั้นจะพูดออกมาก็เห็นว่ายังไม่ถึงเวลา ทางที่ดีควรฟังท่านเล่าให้จบเสียก่อน โลกมันกลมนะโยมเฒ่าแก่ พอแกย้ายเข้ากรุงเทพ อาตมาก็ไม่เจอแกมาเป็นเวลาร่วม10 ปี ทั้งที่หลังจากนั้นอาตมาก็เข้าไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพ ไปอยู่กับพันตรีหลวงธารา ซึ่งเป็นคุณปู่ของอาตมาที่ตำบลบางแวก ฝั่งธนบุรี อาตมาเรียนตำรวจ ระหว่างที่อยู่กับท่าน อาตมาก็เรียนดนตรีไทย เป็นลูกศิษย์ของหลวงประดิษฐ์ไพเราะ แต่ตอนหลังอาตมาไม่ชอบเรียนตำรวจ มันไม่ถูกกับอัธยาศัย ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน พอปี 4091 ก็อุปสมบทที่วัดพรหมบุรี บวชได้5 พรรษา ท่านสมภารก็บอกให้อาตมาเข้ากรุงเทพ ไปเรียรายเงินมาสร้างโบสถ์ อาตมาก็ไปกับลูกศิษย์ก็ไปหาจอมพลป.ท่านก็ทำบุญมา 5,000 หลวงประดิษฐ์ไพเราะทำมา 2,000 และพวกข้าราชการที่ใกล้ชิดจอมพลป.ซึ่งขณะท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ช่วยกันคนละ100 200ก็เลยได้เงินมาหลายหมื่น วันจะกลับก็มีข้าราชบริพารของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 พาอาตมาเข้าเฝ้า พระองค์ก็พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มา 5,000 อาตมาก็เตรียมจะกลับ มีลูกศิษย์ไปด้วยหลายคน มีทั้งผู้ชายผู้หญิง ที่นี้ลูกศิษย์ของเขาก็อยากจะซื้อทองกัน เลยพาอาตมาไปเยาวราช เขาก็พากันเข้าไปซื้อทองในร้าน อาตมาก็ยืนรออยู่หน้าร้าน มีตาแปะเจ้าของร้านทองออกมานิมนต์ให้เข้าไปฉันน้ำชา แกก็ถามว่าอาตมามาจากไหน พอบอกว่ามาจากวัดพรหมบุรี แกก็เล่าว่า แกเคยอยู่ที่ตลาดปากบาง อาตมาน่ะเอะใจ แกก็เล่าตั้งแต่หนีมาจากลพบุรี เพราะเขาไล่คนต่างด้าวออกเขตหมด ทหารมารับขวดไปขาย ขายหมูกระทั่งขายทอง แกบอกว่าสมัยที่อยู่ปากบางนั้นน่ะ ตกระกำลำบากมาก ต้องหาบของขายจนบาด้านไปหมด ว่าแล้วแกก็สั่งให้ลูกสาวไปขอ เอาเข่งกับไม้คานลงมาอวด อาตมาเห็นก็จำได้ แกปิดทองไว้เหลืองอารามเลย อาตมาก็ลองถามแกว่า เคยถูกคนแกล้งไหม แกก็บอกว่ามีเด็กผู้ชายเกเรอยู่คนหนึ่ง ชอบด่าแกว่าไอ้เจ๊กบ้า แล้วก็ชอบขโมยขนมข้าวพองแก พอแกขายหมูก็แอบขโมยหมูแกอีก อาตมาฟังแล้วก็ขนลุก คิดในใจว่า จะบอกแกดีหรือไม่ ก็พอดีแกถามว่า ทั่งมากรุงเทพทำไม อาตมาก็บอก มาเรียรายเงินไปสร้างโบสถ์ แกก็เดินไปที่ลิ้นชัก หยิบเงินมา 2,000 บอกว่าร่วมทำบุญด้วย อาตมาก็เก็บเงินใส่ย่ามไว้อย่างมิดชิด กลัวแกจะทวงคืน แล้วก็สารภาพกับแกว่า เตี่ยอาตมาขออโหสิกรรม เด็กเกเรที่เคยขโมยของเตี่ย เคยด่าเตี่ยน่ะ คืออาตมาเอง แกได้ยินดังนั้นก็ ตกใจอ้าปากค้าง อาตมารีบพูดต่อว่า เตี่ยอโหสิกรรมให้อาตมานะ ไหนๆอาตมาก็เป็นพระแล้ว แล้วก็คงจะเอาเงินคืน พอแกหายตกใจ แกก็บอกอาตมาว่า ทั้งไม่ต้องเรียกอ้วว่าเตี่ยก็ไล่ เรียกไอ้เจ๊กบก หรือไอ้เจ๊กบ้า อย่างเริ่มก็ไล่ อ้วไม่กกเลี้ยว เลี้ยวก็ไม่เอาเงินคืนรวย แต่อ้วขอทั้งอย่างเลียวเท่านั่ง แกจะขออะไรอาตมา โยมเท่าแก่รู้ไหม แกขออะไรอาตมา โยมเท่าแก่รู้ไหม ท่านถามเท่าแก่เสง ไม่ทราบครับ บุรุษวัย70เศษตอบ ขอให้หลวงพ่อสึกไปแต่งงานกับลูกสาวแก ใช่ไหมครับ พระบัวเหียวเดา แหม ถ้าขออย่างนั้นได้ก็ดีนะสิ แต่นี่แกไม่ได้ให้อย่างที่เธอเดา แกพูดกับฉันว่า ทั้งบวกก็ลีเลี้ยว ว่าจะขอร้องว่า ให้ทั้งบวกอย่างนี้ตลอกไป อย่าไล่ศึกออกมาลาเจ๊กอีก นี่แกว่าของแกอย่างนี้ แหม ฉันงี้เจ็บแสบเข้าไปถึงหัวใจ แทบจะคืนเงินให้แกไปเลยทีเดียวละ แล้วคืนหรือเปล่าครับ นายสุขถาม คืนทำไมล่ะโยม เงินเขาตั้งใจทำบุญ เงียบกันไปพักหนึ่ง เฒ่าแก่เสงก็พูดขึ้นว่า หลวงพ่ออย่าตกใจนะครับ ถ้าผมจะกราบเรียนให้ทราบความจริงอะไรบางอย่าง ความจริงอะไรของเฒ่าแก่ล่ะ ว่าไปเถอะ อาตมาพยายามไม่ตกใจ เมื่อท่านอนุญาต บุรุษวัย70เศษจึงพูดว่า เช็คบุ๊กที่หลวงพ่อเล่ามานั้นก็คือน้องชายแท้ๆของผม ที่หอบหิ้วกันมาจากเมืองจีนครับ ท่านพระครูมีความรู้สึกเหมือนกับ วันที่เสาเต็นท์พุ่งมาประทะหน้า ท่านร้องเรียกนายสมชายเสียงหลง สมชายอยู่ไหนนะ ช่วยชงยาหอมมาให้หลวงพ่อหน่อยเถอะกำลังจะเป็นลม